สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉาย จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ กับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ไม่เพียงแต่ต้องการลดปริมาณเท่านั้นค่ะ การเปลี่ยนขยะให้เป็นรายได้ หรือการนำมารีไซเคิล การนำกลับมาใช้ซ้ำ ก็เป็นโจทย์สำคัญที่ชาวชุมชนจอมมณี 2 ได้พยายามร่วมด้วยช่วยกันมาโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ โดยใช้ธนาคารขยะเป็นเครื่องมือสำคัญ วันนี้คุณอลิสาสุนทรานักศึกษาสาขาสารสนเทศเพื่อการจัดการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้ลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้และร่วมสื่อสารกับเราค่ะ
ปัจจุบันกระแสการพัฒนาเมืองน่าอยู่ได้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในการเป็นเครื่องมือยกระดับคุณภาพชีวิตของคนให้ดีขึ้น ซึ่งจำเป็นต้องสร้างกระบวนการที่มีส่วนร่วมของประชาชนและทุกภาคส่วนในสังคม ให้เข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาหมู่บ้านและท้องถิ่นของตนเองให้มีความเข้มแข็งและน่าอยู่ ซึ่งผู้นำท้องถิ่นที่นี่ก็ได้วางวิสัยทัศน์ไว้เช่นนั้น ขยะคัดแยกที่นำมารวมกันอย่างเป็นระเบียบโดยมีชาวบ้านแต่ละหลังนำขยะมาส่งที่กลางชุมชน พร้อมกับสมุดบัญชีรับฝากอย่างเป็นระบบชัดเจน คือภาพที่มักเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ เพราะที่นี่คือธนาคารขยะชั่วคราวของชุมชนจอมมณี 2 ชุมชนเมืองขนาดกลางในเขตเทศบาลเมืองวังสะพุง จังหวัดเลย ที่มีปัญหาเรื่องการจัดการขยะ เช่นเดียวกับชุมชนเมืองอื่นๆ และคนในชุมชนและท้องถิ่นได้ร่วมมือร่วมใจกันทำงาน เพื่อแก้ไขปัญหามานานหลายปี
ปัญหาเกี่ยวกับการทิ้งขยะว่าจะทำยังไง ว่าให้ขยะลดลงในชุมชน ทางเทศบาลซึ่งเป็นภาคีเครือข่าย ช่วยชี้แนะว่าควรจะทำยังไงให้ขยะลดลง ถ้าทำธนาคารขยะเนี่ยเราจะทำได้ไหมโดยทำกันเอง แต่เราต้องเป็นหลักให้ตัวเองก่อน แล้วถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ไปขอคำชี้แนะจากทางอื่น
การทำงานผ่านสภาผู้นำชุมชน โดยมีสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าแต่ละคุ้ม และตัวแทนชาวบ้าน และส่วนราชการ ภาคส่วนต่างๆ มาร่วมหารือ จนเกิดเป็นระบบธนาคารขยะที่โดดเด่น ทำให้ชาวบ้านที่นอกจากจะคัดแยกขยะเป็น มีสมาชิกในธนาคารกว่า 100 คน
ทีนี้พอเราจะเปิดซื้อเราก็ไปเอาราคาจากทางร้านนะคะเนาะมาแล้วเราก็มาหัก 30% เอาไว้เผื่อคณะกรรมการคัดแยกแล้วก็ไปจัดสรรปันผลกำไรนะคะนะจัดสรรปันผลให้กับสมาชิก ทีนี้เราจะมีกลุ่ม ฌาปนกิจนะคะนะช่วยเหลือในกลุ่มที่มีการเสียชีวิต เราจะหักจากเงินฝากที่ในละออมในสมุดนะคะ รายละ20 บาท
นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี มีการแปรรูปขยะ เช่น ทำถุงผ้าจากขยะรีไซเคิล ที่สมาชิกในชุมชนกว่า 50 ครัวเรือน ถือไปจ่ายตลาดเป็นประจำ
ที่เทศบาลจะออกรับซื้อขยะรับฝากขยะเนี่ย ทุกวันพุธ ของสัปดาห์ ตามอาคารร้านค้าตามถนนสายหลักๆของเทศบาล
ความโดดเด่นของธนาคารขยะชุมชนจอมมณี 2 ได้กลายเป็นโมเดลสำคัญให้กับชุมชนอื่นๆ ในเทศบาลเมืองวังสะพุง ได้เรียนรู้และในอนาคตอันใกล้ จะได้เห็นว่าเมืองวังสะพุงจะมีระบบธนาคารขยะทั่วทั้งเมือง
ปัจจุบันธนาคารขยะของชุมชน มีการเปิดรับซื้อขยะเดือนละ1ครั้งค่ะ และมีเงินหมุนเวียนในกองทุนของชุมชน 40,000 บาท และที่สำคัญช่วยลดปริมาณขยะของทางเทศบาล ที่จะต้องนำไปทิ้งจากเดิมสูงถึงวันละ 500 กิโลกรัม เหลือเพียงวันละ 140 กิโลกรัมค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัว มาได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ